สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับช่องพรทิพย์ บอนสีกันอีกครั้งนะคะ ค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามสิบสองนะคะ อี พี นี้ก็จะมีไม้สวยๆราคาเบาๆมาแบ่งปันกันอีกครั้งนะคะ ค่ะก่อนอื่นจะมาบอกเบอร์โทรก่อนนะคะ ศูนย์ เก้า หก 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 ห้า หนึ่ง สอง เจ็ด แปด ค่ะ เบอร์โทรนี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ ค่ะ อี พี นี้ก็จะมีโปรมาให้นะคะโปรถ้าซื้อห้า ส่งฟรีค่ะ ถ้าซื้อ หนึ่งถึงสี่ ค่าจัดส่งเหมาเหมาอยู่ที่ สี่สิบ บาทนะคะ มีทั้งแบบโอนแล้วก็ปลายทางนะคะ ห้าต้นส่งฟรีนะคะ ค่ะมาเริ่มที่ต้นแรกกันเลย จันทระเทพบุตรค่ะ ต้นที่หนึ่ง จันทระเทพบุตรมีทั้งหมดสองต้นนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระถางละสองร้อยบาท ต่อมาดารานพรัตน์นะคะ ดารานพรัตน์มีทั้งหมดสองกระถางนะคะ น้องเป็นไม้แยกดอกทั้งสองกระถางเลยนะคะ ค่ะเอาไปอยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อย สิบเก้าบาทนะคะ ดารานพรัตน์ด่างสวยมากเลยนะคะ ต่อมาจะเป็นตีใหญ่นะคะ ตีใหญ่ ส่วนมากไม้จะอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า ถึง หก นิ้วนะคะ ตีใหญ่เอาไปกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ มีทั้งหมดสองกระถางนะคะ สวยมากเลยนะคะ ต่อมาจะเป็นหนุมานประสานกายนะคะ ไปกระถางละเก้าสิบบาท คมเขี้ยวเทวราชนะคะ คมเขี้ยวเทวราชเอาไปกระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ต้นนี้จะเป็นหนุมานตัวเก้านะคะ หนุมานตัวเก้าไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีทั้งหมดสองกระถาง ต่อมาจะเป็นท่าเสวยนะคะ ท่าเสวยให้ไปอยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้า ต้นนี้จะเป็นเจ้าสาวนะคะ เจ้าสาวป้ายสวยมากเลยนะคะ ป้ายเขียวชมพูป้ายเขียวเลยนะคะ ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาท ต่อมาจะเป็นโชคสิบห้าชั้นด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โชคสิบห้าชั้น มีทั้งหมดสองกระถางนะคะ ด่างสวยมากเลยนะคะ ต้นนี้เหลืองทองเข้าเลยนะคะ ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท มนทศพิษนะคะ มนทศพิษหลอดใหม่มาด่างเหลืองนะคะ ด่างเหลืองทองเลย ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาจะเป็นห่อคำหลวงนะคะ ห่อคำหลวงไซส์นี้ให้ไปอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ น้องเป็นไม้ไซส์ใหญ่นะคะ ป้ายสวยมากเลยนะคะ ต้นนี้จะเป็น ขอดูชื่อก่อน ทองจันนะคะ ทองจันให้ไปกระถางละสองร้อยบาทค่ะ ต่อมาจะเป็นไก่สองแควนะคะ ไก่สองแควมีน้อยในท้องตลาดนะคะ ไก่ตัวนี้ให้ไปอยู่ที่กระถางละสองร้อยบาท ต้นนี้จะเป็น ดาราจักรวาลนะคะ ดาราจักรวาล ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ มีทั้งหมดสองกระถางนะคะ ตรงนี้จะเป็นทองอัมไพนะคะ ทองอัมไพให้ไปกระถางละสองร้อยบาทค่ะ แม่ฟ้าหลวงให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต้นนี้จะเป็นสอนพระนารายณ์นะคะ สอนพระนารายณ์ให้ไปอยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อมาจะเป็นทองหล่อนะคะ ทองหล่อมีอยู่สองกระถางนะคะ ให้ไปกระถางละสองร้อยบาทนะคะ ขอคนรับได้นะคะ น้องก็ไซส์ เลี้ยงรอดแล้วนะคะ ต้นนี้จะเป็นบับเบิ้ลบี บับเบิ้ลบีให้ไปกระถางละสองร้อย สองร้อยบาทค่ะ ดาราลายไฟนะคะ ดาราลายไฟมีทั้งหมดสองกระถางนะคะ ให้ไปอยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยบาท ต่อมาจะเป็นเทพพสุธานะคะ เทพพสุธากระถางนี้ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ต้นนี้จะเป็นสบายแพรนะคะ สบายแพรมีทั้งหมดสองกระถางนะคะ ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท ต้นนี้จะเป็นแดงอันดานะคะ ด่างเหลืองทองมาเลยนะคะ ต้นนี้แดงอันดาค่ะ ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต้นนี้จะเป็นสีกาญจนานะคะ สีกาญจนามีสองกระถาง ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ทรัพย์เจริญไซส์โตๆอัพขึ้นหก ขึ้นแปดได้เลยนะคะ เอาไปกระถางละหนึ่งร้อยบาท ต้นนี้จะเป็นเกาะเกร็ดนะคะ เกาะเกร็ดหน้าแผงให้ไปอยู่ที่ สองร้อยบาทนะคะ มีทั้งหมดสองกระถาง ต่อมาจะเป็น เพชรเศรษฐีสยามนะคะ เพชรเศรษฐีสยามให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ ต้นนี้จะเป็นทศกัณฐ์ลุยไฟนะคะ ทศกัณฐ์ลุยไฟแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ บัวกันหาค่ะ บัวกันหา ต้นนี้มีหน่อมาแล้วนะคะ มีลูกสามต้นเลยนะคะ แทงออกมานะคะ ด่างสวยมากเลยนะคะ ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ บัวกันหาไซส์นี้ให้ไปอยู่ที่เจ็ดสิบบาทค่ะ ต้นนี้จะเป็นชมพูทวีปให้ไปอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ ต่อมากรมหลวงชุมพรให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ต้นนี้จะเป็นปีกหงส์นะคะ ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาท สวยมากเลยนะคะ ปีกหงส์ ต่อมาจะเป็นสิริมงคลดีค่ะ ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีทั้งหมดสามกระถางนะคะ ต้นนี้จะเป็นศิลาหุ้มทองนะคะ ด่างสวยมากเลยนะคะ หน้าเทพเลยนะคะ ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ พันท้ายนรสิงห์ค่ะ ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท ต้นนี้จะเป็นพรเจ้าสัวนะคะ พรเจ้าสัวหน้าม่วงนะคะ ต้นนี้ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ พรเจ้าสัวหน้าม่วงค่ะ ไก่เพชรพิรุณรัตน์ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อมาจะเป็นเพชรสุวรรณโชตินะคะ ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท ต้นนี้จะเป็นดารานพรัตน์นะคะ ป้ายแดงนะคะ น้องจะเป็น อมเขียวป้ายแดงป้ายชมพูอย่างนี้เลยนะคะ ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ ต่อมาจะเป็นมณีจันทร์นะคะ มณีจันทร์มีทั้งหมดสองกระถางนะคะ ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ใบโตๆอย่างนี้เลยนะคะ มีทั้งหมดสองกระถางค่ะ ศิลาหุ้มทอง ศิลาหุ้มทองสองกระถางนี้ให้ไปกระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะ ต่อมาจะเป็นเทวีสุริยานะคะ ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท ต้นนี้จะเป็นชายชนนะคะ ชายชนไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะ ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ไซส์โตๆแบบนี้เลย ต่อมาจะเป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้สวยมากเลยนะคะ ลูกไม้ให้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีทั้งหมดสองกระถาง ต้นนี้ขายอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ป้ายขาวมาแล้วนะคะ ต่อมาจะเป็นเหนือดวงนะคะ เหนือดวงให้ไปอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะ มีทั้งหมดหนึ่งกระถางนะคะ ต้นนี้จะเป็นเหนือเมฆนะคะ ไม้มีไม้ยังไม่มีจำนวนในท้องตลาดนะคะ จะมีอยู่ประมาณสองส่วนนะ ให้ไปอยู่ที่หนึ่งพันบาทค่ะ ต้นนี้จะเป็นลูกไม้อีกหนึ่งกระถางนะคะ ลูกไม้ป้ายชมพูอย่างนี้เลยนะคะ ลูกไม้ใบหอกใบไผ่นะคะ ใบหอกนะคะ ให้ไปกระถางละสองร้อยบาทนะคะ กระถางนี้ด่างสวยมากเลยนะคะ กระถางนี้อยู่ในกระถางแปดนิ้วนะคะ ให้ไปอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต้นนี้ตั้งชื่อลอยไว้นะคะ เป็นดำดงนะคะ ดำดงให้ไปอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อมาจะเป็นหางหงนะคะ หางหงให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท บวรรัตนโกสินทร์ค่ะ ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาท มีทั้งหมดสองกระถางนะคะ พระนางสุจิตตาค่ะ ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ กัดสีมาสวยๆแบบนี้แล้วนะคะ มีทั้งหมดสามกระถาง ต้นนี้จะเป็นนิลนนท์นะคะ ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ฮะไอ้นี่จะเป็นหนวดมังกรนะคะ หนวดมังกรให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ พระเจ้าอู่ทอง พระเจ้าอู่ทองให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อมาจะเป็นมนกินนารานะคะ มนกินนาราสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีทั้งหมดสามกระถางให้ไปกระถางละ หนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อมาจะเป็นมหายมยักษ์นะคะ มหายมยักษ์จะมีอยู่สี่กระถางนะคะ ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาท ต้นนี้จะเป็นเกาะเกร็ดหน้าม่วงนะคะ เกาะเกร็ดหน้าม่วงให้ไปอยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ สกิดด่างมาแล้วนะคะ มีทั้งหมดสองกระถางค่ะ ต่อมาจะเป็นซับพนมนะคะ ซับพนม ให้ไปกระถางละแปดสิบบาทนะคะ ต้นนี้หนูลืมชื่อนะคะ ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท สายพระเนตรค่ะ ต่อมาจะเป็นสายพระเนตรให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ กัดสีมาแล้วนะคะ ต้นนี้จะเป็นนางเลื่อมรายวันนะคะ ให้ไปกระถางละ สองร้อยบาทนะคะ ต่อมาจะเป็นองคุลิมานกลับใจนะคะ ให้ไปกระถางละ หนึ่งร้อยบาทค่ะ หลอดใหม่ป้าย ขาวออกมาเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ ต่อมาจะเป็นกันหาชาลีนะคะ มีทั้งหมดสองกระถางนะคะ กันหาชาลีให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต้นนี้จะเป็นธิดาสวรรค์นะคะ ให้ไปกระถางละห้าสิบบาทนะคะ มีทั้งหมดสามกระถาง ต่อมาจะเป็นนาราทัศน์นะคะ นาราทัศน์ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีทั้งหมดสามกระถางนะคะ กระถางนี้จะมีตำหนิอยู่นิดนึง ไม่เป็นไรนะคะ กระถางละหนึ่งร้อยบาท คุ้มทรัพย์ค่ะ คุ้มทรัพย์ให้ไปอยู่ที่เจ็ดสิบบาทค่ะ ต้นนี้จะเป็นวังสำราญนะคะ วังสำราญให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ด่างเหลืองออกมาแล้วนะคะ มงกุฎจักรพรรดิค่ะ ให้ไปอยู่ที่แปดสิบบาทค่ะ มีทั้งหมดสองกระถางนะคะ ต่อมาจะเป็นไก่อมรินทร์นะคะ ไก่อมรินทร์มีทั้งหมดสองกระถางค่ะ ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ กัดสีมาสวยมากเลยนะคะ ต้นนี้จะเป็นไก่เขาชะเมานะคะ ไก่เขาชะเมา ใบจะมีตำหนิไหม้นิดนึงนะคะ ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ พญานาคราชค่ะ พญานาคราชให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท ต่อมาจะเป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต้นนี้ให้ไปอยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ กระถางนี้ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท ต่อมาจะเป็นคู่ฝักกับนางเลื่อมรายวันนะคะ สวยมากเลยนะคะ กอใหญ่ๆอย่างนี้เลย ให้ไปกระถางละสองร้อยบาทนะคะ มีทั้งหมดสองกระถางค่ะ ต้นนี้จะเป็นวิมานดินนะคะ วิมานดินให้ไปอยู่ที่ห้าสิบบาท ต่อมาจะเป็นชนะศึกค่ะ ให้ไปอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ โพแก้ว โพแก้วให้ไปอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ ต้นนี้จะเป็นเดซินี่นะคะ ด่างสวยมากเลยนะคะ ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท หงดารุณค่ะ หงดารุณเป็นฟอร์มกอนะคะ มีสองต้นในกระถางนะคะ ให้ไปอยู่ที่เจ็ดสิบบาทค่ะ สีเลิกงาม มีสองต้นนะคะ ในกระถางให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ อสงไขยค่ะ อสงไขยมีทั้งหมดสองมีทั้งหมดสี่กระถางเลยนะคะ ให้ไปอยู่ที่กระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อสงไขย ต้นนี้จะเป็นหลวงปู่อ่ำนะคะ หลวงปู่อ่ำมีทั้งหมดสามกระถางนะคะ ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ หลวงปู่อ่ำ ต่อมาจะเป็นลูกไม้ค่ะ ลูกไม้ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท ต่อมาจะเป็นไก่สยามนะคะ ไก่สยามก็มีน้อยในท้องตลาดนะคะ ไก่สยามมีทั้งหมดสองกระถางให้ไปกระถางละหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาทนะคะ ต้นนี้จะเป็นไก่เลือดค่ะ ไก่เลือดให้ไปอยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ไก่เลือดมีอยู่สามกระถาง อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อมาจะเป็นไก่แก้วมาลัยทองนะคะ ไก่แก้วมาลัยทองมีทั้งหมดสามกระถางนะคะ ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาท ต้นนี้จะเป็นทิพวารีนะคะ ทิพวารีให้ไปอยู่ที่ห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาจะเป็นแหลมสมิลานะคะ แหลมสมิลาให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต้นนี้จะเป็นม้าแก้วค่ะ ม้าแก้วป้ายให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต้นนี้จะเป็น หนูลืมชื่อนะคะ เอาไปอยู่ที่ แปดสิบบาทนะคะ สาวนครชัยศรีค่ะ ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท ต้นนี้จะเป็นองค์หญิงอนัญญาพนาวันนะคะ ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ มีทั้งหมดสี่กระถาง ไก่เศรษฐีค่ะ มีทั้งหมดสองกระถางนะคะ ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อมาจะเป็นไก่วันเสาร์นะคะ ไก่วันเสาร์ให้ไปอยู่ที่สองร้อยบาทค่ะ คลิปนี้ก็จะมีไม้สวยๆ มาแบ่งปันประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุนนะคะ สวัสดีค่ะ